สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับตำบลแซแลอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะครับ พามาดูหน้างานนะครับ เมื่อกี้นี้รถทรายมาส่งนะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นคิวของช่างกระเบื้องนะครับจะเข้ามาปูกระเบื้องนะครับ เป็นบ้าน หนึ่งชั้นทรงปัญญาครับ สังเกตหลังคาได้ไหมครับ หลังคาด้านบนนี่จะเป็นแบบแผ่นเรียบนะครับ แบบแผ่นเรียบเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยต้องจ่ายส่วนต่างนะครับผม เพราะว่าทางโครงการของเราเนี่ยเราให้เป็นแผ่นรอนนะครับ ถ้าแผ่นรอนนี่จะอยู่ในงบ ถ้าเจ้าของบ้านอยากได้แผ่นเรียบ อันนี้เจ้าของบ้านต้องเพิ่มส่วนต่าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูไปชมในบ้านนะครับ เข้ามาปุ๊บจะเป็นบันไดยกสูงห้าขั้นนะครับ ด้านหน้านี่จะเป็นบัวเห็นไหมครับ มีบัวที่เสา นี่และขอบหน้าต่างมีบัวหมดเลย เข้ามาปุ๊บโอ้สวยงามมากครับหลังนี้ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับห้องโถงก่อนเลยนะครับ ห้องโถง ตอนนี้ช่างเราก็สกิมสีเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ สวยงามเนียนกริบเลย เรียบมาก นี่จะเป็นบรรยากาศภายในห้องโถงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ห้องโถงนี่มีขนาดใหญ่มาก ข้างบนนี่จะเป็นฝ้าเพดานแบบสองชั้นนะครับ สวยงาม เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านซ้ายมือก่อนนะครับ ห้องด้านซ้ายมือ ห้องนี้อ่าน่าจะเป็นห้องนอนนะครับ มีหน้าต่างขนาดใหญ่เลย หน้าต่างนี่เดี๋ยวเราใส่ใส่เป็นกระจกนะครับ ส่วนตรงนี้เราจะใส่เป็นบานกระทุ้งนะครับผม ถัดมาปุ๊บ จะมีห้องน้ำนี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงกลางระหว่างห้องนอนสองห้องนะครับ ห้องน้ำก็มีขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ห้องน้ำเนี่ยเราจะให้อิฐแดงนะครับ นี่ใช้อิฐแดงหมดเลย มาอีกห้องหนึ่งห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดเล็กลงมาหน่อย มีหน้าต่างขนาดใหญ่กับขนาดเล็กนะครับผม ห้องข้างๆกันก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกัน ขนาดเท่ากัน แต่ห้องด้านนี้จะเป็นหน้าต่างขนาดเล็กสองบานนะครับ เป็นบานกระทุ้งทั้งคู่เลยนะครับ ออกมาปุ๊บก็จะเจอห้องโถงเห็นไหมครับ นี่นี่จะเป็นภาพบรรยากาศด้านหน้าบ้านห้องโถงนะครับ สวยงามมากใหญ่จริง ๆ ครับ พอเราเข้ามาตรงนี้เนี่ย ก็จะมีหน้าต่างโชว์อีก ตรงนี้จะเป็นซิงค์นะครับ น่าจะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับผมพอเราต่อท่อไว้ นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนี้ก่อน ห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอนหลักนะครับ เพราะมีห้องน้ำในตัวเห็นไหมครับ จะมีห้องน้ำ นี่จะเป็นห้องนอนหลัก สวยงามมาก ห้องนอนหลักเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับ ส่วนช่างเนี่ยจะเจาะเห็นไหมครับ เจาะบล็อกไว้ เอาไปใส่พวกปลั๊กไฟนะครับ เพราะบ้านหลังนี้ช่างเนี่ยเดินสายไฟได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพามาชมส่วนต่อเติมของบ้านนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะขนาดบ้านเนี่ยมีแค่นี้แหละที่ผมพาชมนี่แหละ ส่วนต่อเติมของบ้านนะครับ จะมีครับนี่ทางลงบันไดนี่เลยนะครับ ทางนี้สวยงามมาก มีหน้าต่างขนาดยาวเลย เลยมีปลั๊กไฟพร้อมเลยนะครับ สวยงามจริงๆ ด้านนี้จะเป็นประตูออกหลังบ้านนะครับผม เนี่ยผมพาไปดูหลังบ้าน และทางโครงการของเราเนี่ยจะให้อย่างนี้นะครับ พื้นนะครับ ฟุตเปเทฟุตบาทรอบบ้านนะครับ ให้หนึ่งเมตรนะครับ เทรอบบ้านเลย อันนี้อยู่ในงบของเรานะครับ นี่ผมพามาดูบัวหลังบ้าน เห็นไหมครับ สวยงามมากบัว นี่ ทุกกรอบหน้าต่างเลย บัวล้วนๆ ส่วนนี้จะเป็นช่อง ช่องที่เราเอาไว้เก็บของได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ฉีดปลวกนะครับ นี่เราฉีดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมพาไปชมต่อ ส่วนต่อเติมบ้านต่อ เพราะว่าส่วนต่อเติมของบ้านเนี่ย มันจะเชื่อมไปถึงโรงรถนะครับ และจะมีห้องน้ำมีห้องเก็บของด้วย นี่มาด้านซ้ายมือเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องเก็บของนะครับ แล้วก็ถึงจะเป็นห้องน้ำนี่ผมมาดูห้องน้ำนี่ครับ ช่างช่างไฟก็เดินสายไฟไว้แล้วเห็นไหมเดินสายไฟใส่ท่อเรียบร้อยหมดแล้ว ออกมาปุ๊บก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับ ขนาดใหญ่มาก ได้ดูเสาอยากจะโชว์เสามากเลยครับ บัวเยอะจริงๆบ้านหลังนี้ นี่ถ้าเรามองเข้าไปจะเป็นแบบนี้นะครับโรงจอดรถ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งโซนนี้จะเป็นโซนตัวบ้านเลยนะครับ และส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนต่อเติมนะครับ ซึ่งต่อเติมเนี่ยได้ห้องเพิ่มมาอีกหลายห้องเลย มีเนื้อที่ใช้สอยเพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยโอ้โหยาวมากเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแบบยาวๆเป็นไงครับ อลังการมาก ใครที่อยากจะมาชมบ้านหลังนี้สามารถมาชมได้เลยนะครับ อยู่ที่บ้านหนองแวง ตำบลแชแลอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับ ใครที่อยากจะมาดูเนี่ยมาดูได้เลย มาดูว่าช่างของเรานี่ฝีมือขนาดไหน การทำงานมืออาชีพมากครับสำหรับคนที่สนใจสร้างบ้านนะครับ ติดต่อได้ที่เพจคนสร้างบ้านอุดรธานี หรืออยากจะดูผลงานของเราเนี่ยดูได้ที่ช่อง YouTube นะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานี แล้วก็มี TikTok มี Instagram ใช้ชื่อคนสร้างบ้านอุดรธานีหมดเลยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้างานใหม่อีก ต่อไปจะเป็นหน้างานไหนเนี่ย ติดตามชมได้เลยนะครับ